นี่เป็นอีกทริปที่โคตรสนุกโคตรมันในปี 2024 ที่ผ่านมาเที่ยวกันแบบเร็วๆตอนนี้เดี๋ยวพาไปเร่ร่อนขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวที่ฟิลิปปินส์สัก 2,000 กิโลเมตรแล้วขอแบ่งซีรีส์นี้เป็น 3 ตอนด้วยกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวจนเกินไปมาเริ่มกันเลยดีกว่าวันแรกเช่นเดิมนะครับเราบินมายังกรุงมะนิลาเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ทริปนี้เนี่ยเรามากับพี่เบียร์2คนตั้งใจว่าจะมาเช่ามอเตอร์ไซค์แว้นรอบๆเกาะลูซอนซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้มาถึงก็นั่งหาที่พักใกล้ๆกับร้านเช่ารถด้วยความที่ทริปนี้เนี่ยมันเป็นแบบ no plan สุดๆเพราะงั้นเราก็จะหาที่นอนกันตรงนี้แหละพอจิ้มมั่วๆได้แล้วก็ไปขึ้นแท็กซี่เพื่อไปยังที่พักกันความรู้สึกแรกเลยที่เราได้เห็นบ้านเมืองของเขาในกรุงมะนิลาก็คือมันโคตรจะเหมือนกรุงเทพมากๆทั้งบ้านเมืองตึกหน้าตาผู้คนแล้วก็ความวุ่นวายโดยความรู้สึกเรานะเรารู้สึกว่าที่นี่เนี่ยวุ่นวายกว่ากรุงเทพประมาณ2เท่าเห็นจะได้รถโคตรติด <laughs> เช็คอินที่นอนเรียบร้อยภารกิจต่อมาคือไปเช่ารถกันวิธีการก็ไปมั่วๆเอาตอนแรกก็ขึ้น3ล้อเดินงงๆเอาหน้าโรงแรม
ขอบคุณจังครับพี่
คุยกันไม่รู้เรื่องนั่งไปนั่งมานั่งมาได้ครึ่งทางลุงแกบอกให้ลงเฉยเลยจากนั้นเราก็ดิ้นรนนั่งแท็กซี่กันต่อจนมาถึงนะครับร้านที่เรามาเช่ารถเนี่ยมีชื่อว่าเลนต้ามอโต้มานิลาก็ได้รถเรียบร้อยนะครับวันละประมาณ 300-400 บาทราคาคล้ายๆไทยได้มาเป็นคลิกไอเช่าไปทั้งหมด13วันภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นเริ่มต้นเช้าวันที่2ด้วยการหาเป้าหมายของวันนี้ว่าเราจะไปที่ไหนกันดีอย่างแรกเลยเนี่ยเรา2คนเห็นตรงกันว่าเราขอหนีออกจากเมืองหลวงอันแสนวุ่นวายนี้ก่อนสรุปกันได้ว่าเป้าหมายไกลๆของเราก็คือภูเขาไฟมายอนตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะลูซอนห่างจากกรุงมะนิลาไปประมาณ460กิโลเมตรซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ไปไม่ถึงแน่ๆเพราะงั้นวันนี้ก็ค่ำไหนนอนนั่นเอาแล้วก็เจออะไรก็แวะเที่ยวระหว่างทาง
ครับ
มันเดย์วุ่นวายดีชิบหาย
เกือบโดนรถชนไปรอบหนึ่งเกือบชนคนไปรอบหนึ่ง
โดนตัดหน้าล้วนๆเลย
ผ่านไปแล้วครึ่งวันเราถึงจะมาเจอถนนโล่งๆมีวิวภูเขามีวิวทุ่งนาบ้างบ่าย 3เราก็ถึงจุดแวะที่1น้ำตกที่เราจิ้มมั่วๆเอาในแมปนั่นแหละน้ำตกนี้นี่มีชื่อว่าฮูลูแกนเราดูใน Google Map มาแล้วเห็นว่ามันสวยดีก็เลยจะลองขับรถมาดูติดต่อค่าเข้านู่นนี่นั่นสรุปว่าก็คือเราต้องจ้างไกด์เข้าไปด้วยระยะทางเนี่ยไกด์บอกว่าใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราก็มาเจอกับภาพนี้
เดินเดินเดิน วู้ ว้าว สวยมาก
ที่นี่ถือเป็นที่ท่องเที่ยวแรกในทริปนี้แล้วก็เป็นที่ที่เราไม่ได้ plan ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก่อนเพราะว่าก็จิ้มมามั่วๆอย่างที่บอกไปแต่ภาพตรงหน้าเป็นน้ำตกที่สวยมากเลยนะสวยเกินกว่าที่คาดคิดไว้เยอะมากสวยกว่าในรูปอีกได้มาแช่น้ำตกเย็นๆแบบนี้อยู่กับธรรมชาติไอเราก็เป็นคนที่หลงไหลในน้ำตกอยู่แล้วก็โคตรจะฟินที่ขับรถมาทั้งวันเนี่ยมาเจอน้ำตกนี้ก็คือหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยจบวันก็หาโรงแรมใกล้ๆนอนเอานะครับก่อนที่จะลุยกันต่อในตอนต่อไปฝากไว้ด้วยนะยี่